พี่โมพูดถึงเกมผลผลการแข่งขันในวันนี้หน่อยครับ
ครับ ครับผลการแข่งขันนี้เป็นผลที่เสมอครับผมเราได้หนึ่งแต้มครับผมแล้วก็ชื่นชมชัยนาทครับ ที่วันนี้เขาเล่นได้ดีครับผมครับ
เกมโดยรวมเป็นไงครับมองเกมยังไงบ้างครับโดยรวม
ก็ เราทำได้ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมครับ หลังจากก่อนหน้านี้ครับที่เรา ขึ้นนำแล้วนะครับแล้วก็ แล้วก็มาเสียประตูครับ
ที่ผ่านมาเหมือนจะมีผู้เล่นเจ็บหนักไปนัดละคนละคนเลยครับ นัดนี้ยศกรมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะที่ตกถูกเปลี่ยนไปต้นเกมอัปเดตอาการน้องหน่อย
ครับก็ น้องเล่นต่อไม่ได้ครับผมครับก็เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งครับไอ้ตรงนี้ผมไม่ไม่มีโทษแน่นอนครับ ครับ สิ่งตรงนี้ผมทำดีที่สุดละครับผมแล้วก็ไม่มีโทษน้องๆครับใครจะเจ็บจะหักจะอะไรก็แล้วแต่ครับทุกอย่างมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของโค้ชอยู่แล้วครับจะมีใครจะมีเล่นหรือไม่เล่นนะครับ ก็ต้องใช้ตัวที่มีเล่นครับ
ส่งท้ายถึงแฟนบอลในวันนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับที่มานะครับมาเชียร์พวกเราครับทุกๆคนที่อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆครับที่เชียร์น้องๆครับ support น้องๆนะครับน้องๆต้องการกำลังใจมากๆครับตอนนี้ครับผมแล้วก็ ส่วนผมแล้วก็ทีมงานไม่เป็นไรครับขอให้ support น้องๆแล้วกันครับผมครับ ขอบคุณครับ